กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง อันหน้าตาบ่งบอกเป็นเช่นไร จิตผ่องใสหรือทุกข์อยู่ภายใน หน้าตาบอกให้รู้ดวงใจใส จงทำใจให้วาง ว่างจากตน จิตนั้นวาง ว่างได้ ย่อมใสสด รู้กำหนดสิ่งใดในกมล ไม่ยึดติด ย่อมจะวิเศษล้น หวังหลุดพ้น พึงเฝ้ารู้ดูจิตเอ๋ย